โอ้โห
โอ้ย
ดูครับมานี่มาเร็วเลยครับ
แหลกแหลกแหล กคนตัวลายแม่ครับเอา
โอ้โหครับบรูโน่
คนตัวลายนี่เก๋าเกมนะครับบรูโน่นี่เคยเอาชนะน็อกปีใหม่มาแล้วนะครับแต่ไม่ธรรมดาครับ คนตัวลายนี่ประเภทยืดหยุ่นเก่งนะครับ ซ้า
อ่ามา
ย แม่เอาแล้วครับแข้งซ้ายออกไปสองดอกแล้วโดนแทงเข่าขวา
โอ้โห
ดักศอกซ้ายมา
อ้าว
สวกมา ของไทเกอร์มวยไทยมากันเพียบเลยนะ
โอ้โหวันนี้นี่ทางทีมงานถ่ายทอดครับ
สเก็ตดาวสเก็ตดาวก็มาอ่า
อ้าวอ้าวเป็นไง
เออ เอามา ไป วันนี้มีอดีตยอดมวยนะ
อือหือ
ข่าวริมโขง
อ้าวมา
เพชรบุญชูมาดูด้วย
โอ้โห
แหมไม่แน่นะอาจจะเอาไปต่อยศึกวันก็ได้ครับ
อ้าวเป็นไม่ได้ครับเวทนี้ได้เลย
อ่า อ่าโดนมัดโดนบวก ซ้าย โอ้ยระทึกใจครับโดนแทงเข้ามา
โอ้โห โอ้โหเอามาตาย
เอ้า ล้ม ภรรยาเป็นชาวอิตาลีมาดู แข้งขวาตั้งลงล่างลงมาโดนบวกเอ้ามาแลกกันใครดีใครอยู่แล้ว
แพ้นะครับ ยัด
ซ้าย
เอามา
เอาโดนมัด ตี
เกาะในมาแล้วครับ
เกาะเกาะเกาะแหมทนตัวลายตอนนี้แรงก็เริ่มจะถดถอยเหมือนกันนะครับ
โอ้โหอยู่แล้ว
อ่าตี โดนมัดเอาแม่ลูกฟาดกับหลังระดับแชมป์สถาบันย่อยแล้ว โอ้ยโดนโดนมัด แม่มีอาการเซ
เสมอครับ The winner is draw. โอ้โห Good fight, good job.